อ่า มีหลายๆคนที่ฟังวันนี้
ครับ
อยากจะเป็นนักร้อง หรือว่าอยากจะทำอะไรที่เรารักนะครับผมอยากให้ทุกคนตั้งใจทำในสิ่งที่รักนะครับ
ครับ
แล้วก็รักในสิ่งที่เราทำพยายามทำไปเรื่อยๆนะครับ ผมคิดว่าสักวันหนึ่งความฝันของน้องก็คงจะอยู่ไม่ไกลครับ
ครับผม
คงจะสมหวังในความรักทุกๆคนครับผมครับ
โอ้โหนะครับสำหรับน้องๆนะครับที่ถามมาคงจะได้รับความกระจ่างนะครับจากพี่ชายคนดีคนนี้นะครับกล้วยสแตมนั่นเองนะครับผมบอกว่าความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จก็อยู่ที่นั่น
ครับผม ใช่ครับใช่ครับผมครับ
นะครับนี่คือคำคมวาระแห่งปีเลยทีเดียว
ครับผม
<laughs> นะฮะเอาล่ะนะครับคุณผู้ฟังสำหรับช่วงนี้นะครับผมอยากจะให้ร้องเพลงนะฮะสดๆสักหนึ่งเพลงหรือว่าอาจจะเป็นท่อนหนึ่ง
อ่าครับ ได้ครับได้ครับ
นะฮะ โอเคเลือกเพลงไหนดีฮะ
เอาเป็นหูหนวกตาบอดแล้วกันนะครับ
ครับผมนะครับเอาละครับคุณผู้ฟังครับทุกท่านนะฮะเราจะฟังพร้อมๆกันนะครับกับหนึ่งงานเพลงกับอัลบั้มชุดที่สอง นะฮะหูหนวกตาบอดครับ
ไอ้ฉันมันหูหนวกตาบอดตลอดมา เชื่อเธอและไว้ใจไม่คิดว่าเธอจะหักหลัง นี่นะหรือคือการตอบแทนในคนที่รักเธอ เล่นที่พระไม่ให้ระแวงและแทงจากข้างหลัง ให้ตัวฉันตายไปโดยไม่รู้ตัว ประมาณนี้ครับผมครับ
คุณผู้ฟังถ้าเผื่อว่าได้ได้ได้อยู่ใกล้ๆจากการสัมผัสนะฮะอยู่ใกล้ๆจากการได้ฟังน้ำเสียง
ครับผม ครับ
ผมบอกได้คำเดียวว่าเสียงอันทรงพลังมาก
ครับขอบคุณมากครับ
นะครับแล้วก็คือทรงพลังมันมีหลายแบบบางคนอาจจะทรงพลังแบบบ้ากำลัง
ครับผม ครับผม
นะฮะแล้วก็แบบคือพลังแต่นี้เป็นพลังนุ่มๆ
ครับ
ฟังแล้วรู้สึกอบอุ่นฟังแล้วรู้สึกว่ามันเป็นการเติมเต็มสำหรับกำลังใจสำหรับทุกๆคนที่
ครับผม
อกหัก
ใช่พ่ายแพ้เรื่องความรักใช่ครับผมครับ
แนวนี้เลย ครับผมนะฮะยังไงก็อย่าลืมนะครับก็อยากจะให้ทุกคนนะครับมาร่วมสนุกด้วยกันนะครับก็คงจะเป็น สิบหกนาฬิกานะครับ
ใช่ครับ เดี๋ยวมาร่วมสนุกกันได้
ในวาระสุดท้ายนี้นะครับในช่วงสุดท้ายนะครับอยากจะให้น้องกล้วยนะครับช่วยฝากผลงานเพลงนะครับทั้งสองและก็สารว่าที่กำลังจะตามมาครับ
ครับผม ครับก่อนอื่นต้องขอบคุณแฟนเพลงทุกๆคนนะครับที่ให้โอกาสกับกล้วยสแตมมาตั้งแต่อัลบั้มชุดแรกๆแล้วนะครับ ตอนนี้กล้วยสแตมมีอัลบั้มชุดที่สองกับแกรมมี่โกลด์นะครับชื่อชุดว่าคำว่าจบลบทุกอย่างไม่ได้นะครับตอนนี้วางแผงแล้วนะครับทั่วประเทศก็อุดหนุนกันได้นะครับและถ้าอยากดาวน์โหลดนะครับทำได้ง่ายๆนะครับกดไปได้ที่ดอกจันหนึ่งสองสามเจ็ดศูนย์สองสี่แล้วก็โทรออกนะครับดอกจันหนึ่งสองสามเจ็ดศูนย์สองสี่แล้วก็โทรออกก็สามารถโหลดเพลงของกล้วยสแตมได้เลยนะครับ และวันนี้ต้องขอบคุณมากนะครับขอบคุณพี่อภิรักษ์เอกลักษณ์ด้วยนะครับ
ครับผม
แล้วก็ขอบคุณนะครับ
เฮียสมบัติ
พี่สมบัติด้วยนะครับเจ้าของตลาดประตูน้ำนะครับวันนี้ที่ให้โอกาสตรงนี้ด้วย
ครับผม
นะครับแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้ดีเจข้าวฟ่างด้วยนะครับหายป่วยเร็วๆนะครับแล้วก็ขอบคุณ
ครับผม
เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อย สองจุดเจ็ดศูนย์ เมกะเฮิรตซ์นะครับที่ให้โอกาสกับผมตรงนี้ด้วยครับผมครับ
ครับผมนะครับนี่คือส่วนหนึ่งนะครับกับบทสัมภาษณ์พิเศษนะครับของไอดอลของคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับยังไงก็สามารถที่ดาวน์โหลดแล้วก็ติดตามผลงานได้
ครับผม
ณคลื่นแห่งนี้ด้วย
ครับแล้วก็อย่าลืมนะครับเดี๋ยว
นะครับ ครับ
สี่โมงเย็น
เจอกันแน่
เจอกันแน่ครับมินิคอนเสิร์ตนะครับร้องกันสดๆสนุกสนานแน่นอนครับผมครับ
ครับ สนุกสนานแน่นอนนะครับยังไงก็อย่าลืมนะครับเตรียมตัวแล้วพกใจมาด้วย
ใช่ครับใช่ครับ
นะฮะมาสนุกกันนะครับสำหรับใครที่อยากจะพบและสัมผัสรวมไปถึงการขอลายเซ็นนะครับถ่ายภาพใกล้ชิด
เชิญเลยครับมาได้เลยครับผมครับครับผม
ครับเป็นโอกาสที่ดีนะครับของแฟนเพลงนะครับพี่น้องชาวจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับสำหรับบ้านที่อยู่ใกล้นะครับไม่ควรพลาดเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าไม่ทราบอีกเมื่อไหร่นะฮะเราถึงจะได้มา
ใช่ครับ นานๆได้มาสักครั้งหนึ่งกับร้อยเอ็ดตรงนี้ก็อยากให้ทุกคนมาร่วมสนุกสนานกันครับผม
ครับ ใช่ครับแล้วรองก็เต็มที่แน่นะครับกับผู้ชายที่ธรรมดาแต่ไม่ธรรมดานะครับศักยภาพในการร้องเพลงผมมั่นใจเหลือเกินนะครับว่าหลายๆคนก็คงจะชื่นชอบเหมือนอย่างผมชอบนะครับสำหรับกล้วยสแตมนั่นเองนะครับแล้วก็คงจะเป็น
ครับ ครับผม
ประมาณต้นปลายปีหน้า
ครับผม
ห้าหกนะครับจะมีผลงานเพลงชุดใหม่ออกมาแน่นอน
แน่นอนครับผมครับครับผมครับ
ครับยังไงติดตามผลงานได้นะครับกับคลื่นวิทยุแห่งนี้แล้วก็คลื่นทั่วๆไปภายในจังหวัดร้อยเอ็ดแล้วก็ประเทศไทยด้วย
ครับผมครับ
นะครับแน่นอนนะครับโอเคนะครับขอบคุณสำหรับคุณกล้วยสแตมพร้อมกับทีมงานด้วยนะครับขอบคุณสำหรับเจ้าของศูนย์การค้าตลาดประตูน้ำจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับขอบคุณเจ๊ขอบคุณเฮีย
ครับขอบคุณมากนะครับ ครับขอบคุณมากด้วยครับผมครับขอบคุณ ครับผม
ครับสวัสดีคร
สวัสดีคัรับสวัสดีครับสวัสดีครับ
บ